Welcome back my YouTube channel at Drive Focus Update อัปเดตล่าสุดจากตะวันออกกลางสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก เมื่ออิสราเอลเปิดปฏิบัติการทางทหารเชิงรุกครั้งใหญ่ ใช้ระเบิดเจาะบังเกอร์ความแม่นยำสูง โจมตีเป้าหมายที่เชื่อว่าเป็นฐานปฏิบัติการนิวเคลียร์ลับของอิหร่าน ซึ่งตั้งอยู่ลึกลงไปใต้ดินในพื้นที่ภูเขาห่างไกล จุดมุ่งหมายขององค์การโจมตีนี้คือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเตหะราน จากรายงานของสื่อระดับนานาชาติปฏิบัติการนี้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างระเบิด บังเกอร์บัสเตอร์ ที่สามารถเจาะทะลุบังเกอร์ป้องกันความหนาแน่นสูง ก่อนจะระเบิดในชั้นลึกใต้ดินเพื่อทำลายเป้าหมายอย่างเฉพาะเจาะจง โดยมีการสนับสนุนทางอากาศจากฝูงบินรบแบบ F-15I รามที่บินต่ำหลีกเลี่ยงเรดาร์พร้อมระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่ใช้ในการสกัดระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่าน แหล่งข่าวในอิสราเอลเผยว่าการโจมตีครั้งนี้มีการวางแผนมาอย่างละเอียดนานหลายเดือน โดยอาศัยข้อมูลข่าวกรองจากหน่วยสืบราชการลับและการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียม จุดที่ถูกโจมตีคือพื้นที่ต้องห้ามซึ่งอิหร่านปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้ใช้เพื่อการทหาร แต่หน่วยงานสืบสวนต่างประเทศมีความเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลับในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ขณะเดียวกันอิหร่านได้ออกแถลงการประณามการโจมตีครั้งนี้อย่างรุนแรง โดยระบุว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ในภูมิภาค พร้อมเตือนว่าการตอบโต้ของเตหะรานจะหนักหน่วงและเจ็บแสบ หลายฝ่ายกังวลว่าสถานการณ์อาจบานปลายเป็นสงครามตัวแทนระหว่างมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง ประชาคมโลกโดยเฉพาะสหประชาชาติและสหภาพยุโรปออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการใช้กำลัง และหันกลับไปสู่โต๊ะเจรจาเพื่อความมั่นคงของภูมิภาค อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศเตือนว่า เหตุการณ์ครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อ